สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติ วันนี้นักเรียนอยู่กับครูดิว ครูรุ่งโรจน์ติดมาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ในครั้งที่แล้วเราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการแจกแจงความถี่ของข้อมูล โดยการใช้กราฟที่เรียกชื่อว่าฮิสโตแกรมกันไปนะครับ โดยนั่นเป็นวิธีการสร้างแบบที่ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากัน ในวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับฮิสโตแกรมที่มาจากข้อมูลที่มีความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากันบ้าง ดูซิว่าจะมีวิธีการสร้างที่ยากกว่าหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะไปทบทวนขั้นตอนวิธีการสร้างฮิสโตแกรมกันก่อน ว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างสำหรับใครที่เพิ่งมาดูในวันนี้นะครับฮิสโตแกรมมีขั้นตอนในการสร้างออกมาเป็น สี่ ขั้นด้วยกัน เราจะสร้างฮิสโตแกรมตามความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปพิจารณากันก่อนว่าข้อมูลที่เขาให้มาความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเป็นอย่างไร เท่ากันหรือไม่เท่ากัน อย่างที่บอกนะครับว่าครั้งที่แล้วครูได้ชวนพวกเราคุยเกี่ยวกับฮิสโตแกรมที่ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ถึงตาของฮิสโตแกรมที่มาจากข้อมูลที่มีความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากันบ้างนะครับ สี่ ขั้นตอนสำหรับการสร้างฮิสโตแกรม หนึ่ง หาขอบบนและขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้น หรือถ้าใครอยากจะลองสร้างโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้น นักเรียนก็หาจุดกึ่งกลางชั้นมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ขอบล่างและขอบบนทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่ง ขอบล่างพิจารณาจากขีดจำกัดล่างของชั้นนั้น บวกด้วยขีดจำกัดบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้า แล้วหารด้วยสอง เหมือนเดิมครับ อันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุด เราจะสมมุติว่ามีอันตรภาคชั้นที่อยู่ก่อนหน้า แล้วสมมุติขีดจำกัดบนของชั้นก่อนหน้าขึ้นมานะครับ ในขณะที่ขอบบนเกิดจากขีดจำกัดบนของชั้นนั้น บวกด้วยขีดจำกัดล่างของชั้นที่อยู่ถัดไป แล้วหารด้วยสอง เหมือนเดิมครับ อันตรภาคชั้นที่มีค่ามากสุด จะหาขอบบนได้จากการสมมุติอันตรภาคชั้นที่อยู่ถัดไปอีก แล้วสมมุติขีดจำกัดล่างของชั้นที่อยู่ถัดไป แล้วพิจารณาหาขอบบนได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กำหนดแกนพิกัดฉากเหมือนเดิมครับ แกนนอนเป็นแกนของข้อมูล แกนตั้งเป็นความถี่ แต่มันจะมีความต่างกันตรงนี้แหละครับสำหรับฮิสโตแกรมที่ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน แกนตั้งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขั้นที่สาม เริ่มลงมือเขียนแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เลย โดยที่ความกว้างยังคงเดิมครับ แทนด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้นนั้น ในขณะที่ขั้นที่สี่ ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในกรณีที่ฮิสโตแกรมที่มาจากข้อมูลที่มีความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน สิ่งที่เราต้องพิจารณาก่อนเลยก็คือแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เราจะพิจารณาโดยที่ทั้งแท่งเนี่ยแทนทั้งหมดด้วยความถี่ ความถี่เราพิจารณาดูจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะพบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับพื้นที่นั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรครับ เราท่องกันมาตั้งแต่ประถม พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเกิดจากกว้างคูณ ยาว แต่ในที่นี้ฮิสโตแกรมของเรามีความกว้างและมีความสูง ฉะนั้นความยาวของเราในที่นี้จึงกลายเป็นความสูงนั่นเอง สำหรับความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมแต่ละแท่ง เราก็จะใช้ความสัมพันธ์นี้แหละครับในการหา แสดงว่าความสูงของแต่ละแท่งจะเกิดจากพื้นที่นั่นก็คือความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้น หารด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้นนั้นนั่นเองนะครับ เราใช้ความสัมพันธ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับในการพิจารณาความสูง ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาลองสร้างฮิสโตแกรมกันดูนะครับ ตัวอย่างแรกครับ จากตารางแจกแจงความถี่ของอายุของผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน แปดสิบ คน ให้เขียนแสดงการแจกแจงความถี่ด้วยฮิสโตแกรม จากตารางแจกแจงความถี่นะครับ จะมีตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า และ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า นะครับ ถ้าเราคิดเลขเร็วๆจะพบว่าในแต่ละอันตรภาคชั้นความกว้างไม่เท่ากันเลยนะครับ แสดงว่าเราต้องหาความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ละแท่ง ตัวอย่างที่จะยกมาในวันนี้ความกว้างไม่เท่ากันหรอกครับ แต่เราก็จะต้องพิจารณากันโดยละเอียดนะครับ มาเริ่มแบบแรกครับ ลองใช้ขอบบนขอบล่างดูกันสิ เหมือนเดิม ถ้าเราอยากจะใช้ขอบบนขอบล่างในการสร้างฮิสโตแกรม เราก็ต้องหาให้ได้ซะก่อน ก็ต้องมีคอลัมน์ของขอบบนและขอบล่างนะครับ ครูจะหาให้เลยแล้วกัน เพราะถือว่าเราน่าจะชำนาญเกี่ยวกับการหาขอบบนและขอบล่างกันมาพอสมควรแล้วนะครับ และนี่คือขอบบนและขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้นที่เราสามารถคำนวณได้ทันที โดยใช้ความสัมพันธ์ของขอบบนและขอบล่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับ ทีนี้ขอบล่างของอันตรภาคชั้น สิบหกถึงยี่สิบ เราไม่มีชั้นก่อนหน้า เราก็ต้องสมมุติมา และอย่างที่เห็นทุกอันตรภาคชั้นขีดจำกัดบนและขีดจำกัดล่างล้วนแล้วแต่เป็นจำนวนเต็ม แสดงว่าขีดจำกัดบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้าก็ต้องเป็นจำนวนเต็ม ก็สมมุติไปว่าเป็น สิบห้า นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้น สิบหกถึงยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สิบห้าจุดห้า นั่นเอง และขอบบนของอันตรภาคชั้น สามสิบหกถึงสี่สิบห้า เหมือนเดิม ขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้นนี้คือ สี่สิบห้า เราก็ต้องนำไปบวกกับขีดจำกัดล่างของชั้นที่อยู่ถัดไป นั่นก็คือ สี่สิบหก ที่เราสมมุติไว้นะครับ ก็จะได้ขอบบนออกมาเป็น สี่สิบห้าจุดห้า ถึงเราจะสังเกตเห็นว่าขอบล่างและขอบบนจะเป็นทศนิยมจุดห้าแต่ย้ำอีกครั้งนะครับและอยากจะย้ำหลายๆครั้งว่าอย่าสรุปว่าขอบล่างและขอบบนจะต้องเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วยทศนิยมจุดห้าอย่างเดียว ถ้านักเรียนเจอข้อมูลในลักษณะอื่นๆนักเรียนจะใช้ข้อสรุปนี้เองไม่ได้นะครับหลังจากที่เราได้ขอบล่างแล้วขอบบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเห็นแต่เพื่อความชัดเจนเขียนไปเลยความกว้างเป็นเท่าไหร่ อันตรภาคชั้นแรก สิบหกถึงยี่สิบ มีความกว้างเป็น ห้า นะครับนับได้เลยครับหรือนักเรียนอยากจะคำนวณตามปกติก็ได้นะครับต่อมา ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มีความกว้างเป็น สิบ นะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ความกว้างเป็น ห้า สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ความกว้างเป็น สิบ นะครับ เห็นให้ชัดๆไปเลยว่าข้อมูลชุดนี้ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากันเราหาความกว้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาความสูงเหมือนเดิมครับเราพิจารณาจากความสัมพันธ์ของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับว่าพื้นที่เกิดจากกว้างคูณยาวหรือก็คือกว้างคูณสูงแสดงว่าความสูงก็ต้องเกิดจากพื้นที่หารด้วยความกว้างเราจะมาพิจารณาหาความสูงของแต่ละแท่งนะครับเริ่มเลยนะครับอันตรภาคชั้น สิบหกถึงยี่สิบ มีความถี่เป็น สิบ ความกว้างเป็น ห้า แสดงว่าความสูงก็ต้องเป็น สิบ หารด้วย ห้า ออกมาเป็น สอง นะครับ ถัดมาอันตรภาคชั้น ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มีความถี่ ยี่สิบห้า ความกว้างเป็น สิบ จะได้ความสูงเป็น ยี่สิบห้า หารด้วย สิบ ได้ สองจุดห้า นะครับ ถัดมาครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี มีความถี่เป็น สามสิบ ความกว้างเป็น ห้า จะได้ความสูงเป็น สามสิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ หก สุดท้ายครับ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี ความถี่อยู่ที่ สิบห้า ความกว้างคือ สิบ ก็จะได้ความสูงเป็น สิบห้า หารด้วย สิบ ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า เรียบร้อย ความกว้างมาแล้ว ความสูงมาแล้ว แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ ความกว้างกับความสูงเนี่ย เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะมาก ในขณะเดียวกัน ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นมีเลข ห้า มีเลข สิบ แสดงว่ามันมีความเป็น สอง เท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราสร้างแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ละแท่ง อันตรภาคชั้นที่มีความกว้างเป็น สิบ แท่งนั้นจะต้องมีความกว้างเป็น สอง เท่า เห็นไหมครับ เป็น สอง เท่าของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าของอันตรภาคชั้นที่มีความกว้างเป็น ห้า เห็นไหมครับ แต่ถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะไปลองสร้างฮิสโตแกรมกันเลยนะครับ ตามขั้นตอน แต่เหมือนเดิมอย่าลืมสรุปว่าแกนนอนจะใช้แทนข้อมูลนั่นก็คืออายุ และแกนตั้งก็คือความสูงนั่นเองนะครับ ที่เราได้หากันไป หลังจากที่เราได้หาความกว้างและความสูงของแต่ละแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราจะสร้างมานะครับ เราจะมาเริ่มสร้างฮิสโตแกรมกันเลย เหมือนเดิมกำหนดแกนพิกัดฉากได้เลยนะครับ แกนนอนและแกนตั้ง อย่างที่เห็นเนื่องจากแกนนอนเราแทนข้อมูล แต่ข้อมูลน้อยสุดในอันตรภาคชั้นนั้นคือ สิบหก เราก็ต้องมีการย่นย่อข้อมูลก่อนนะครับ แปลว่าแกนนอนเราก็จะมีขีดสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราจะเริ่มกันที่ สิบหก นะครับ แต่ทีนี้เราก็กำหนดเหมือนเดิม แกนนอนแทนอายุ ในขณะที่แกนตั้งครูเขียนในลักษณะนี้นะครับ h เท่ากับ f ส่วนด้วย i ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์ ความสูงเท่ากับความถี่หารด้วยความกว้าง สัญลักษณ์เหล่านี้นักเรียนพอทราบนะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่เราจะต้องเจอในเรื่องสถิติเยอะมากนะครับ ต่อมานะครับ เหมือนเดิมเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยขอบล่างและขอบบน กำหนดขอบล่างและขอบบนลงบนแกนนอนได้เลยนะครับ สิบห้าจุดห้า ยี่สิบจุดห้า สามสิบจุดห้า สามสิบห้าจุดห้า และ สี่สิบห้าจุดห้า ในขณะที่แกนตั้งเรามีความสูง หนึ่งจุดห้า น้อยสุด และ หก มากสุด เราก็กำหนดสเกลของเราได้เลยนะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ สูงสุดคือ หก นะครับ แล้วในระหว่างตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็ม เราก็มีครึ่งหนึ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการแสดงเห็นถึงจุดห้านั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองสร้างทีละแท่งนะครับ แท่งแรกอยู่ระหว่างขอบล่าง สิบห้าจุดห้า กับขอบบน ยี่สิบจุดห้า มีความสูงเป็น สอง แปลว่าแท่งที่หนึ่งต้องได้สูงเท่านี้นะครับ แท่งถัดมาอยู่ระหว่างขอบล่าง ยี่สิบจุดห้า และขอบบน สามสิบจุดห้า จะเห็นว่าความกว้างไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้านักเรียนสร้างได้ถูกต้อง ความกว้างของอันตรภาคชั้นนี้จะต้องเป็น สอง เท่า หรือก็คือแท่งสี่เหลี่ยมที่นักเรียนจะได้ ต้องมีความกว้างเป็น สอง เท่านะครับ เช่นแท่งสีเขียวนี้นะครับ จะต้องมีความกว้างเป็น สอง เท่าของแท่งสีแดงนั่นเอง ต่อมาครับ ระหว่างขอบล่าง สามสิบจุดห้า ถึงขอบบน สามสิบห้าจุดห้า นะครับ มีความถี่จากความสูงนั้นคือ หก ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ และสุดท้าย สามสิบห้าจุดห้า ถึง สี่สิบห้าจุดห้า มีความสูง หนึ่งจุดห้า ก็จัดมาเลยครับ และเราก็จะได้ฮิสโตแกรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือแบบแรกใช้ขอบล่างและขอบบน ในครั้งที่แล้วเราได้ลองสร้างฮิสโตแกรมโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้น ฉะนั้นในตัวอย่างนี้จะลองสร้างโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้นดู เราก็คำนวณหาจุดกึ่งกลางชั้นเหมือนเดิมนะครับ จุดกึ่งกลางชั้นหาได้สองแบบที่เรารู้กันมา ขอบล่างบวกขอบบนของชั้นนั้น หารด้วยสอง หรือขีดจำกัดล่างบวกขีดจำกัดบนแล้วหารด้วยสอง ทำได้ทั้งสองวิธีได้เหมือนกันนะครับ เช่นในอันตรภาคชั้นแรก สิบหกถึงยี่สิบ ได้จุดกึ่งกลางชั้นเป็น สิบแปด ต่อมา ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ได้จุดกึ่งกลางชั้นเป็น ยี่สิบ ห้าจุดห้า ต่อมา สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า มีจุดกึ่งกลางชั้นเป็น สามสิบสาม และสุดท้าย สามสิบหกถึงสี่สิบห้า จุดกึ่งกลางชั้นก็เป็น สี่สิบจุดห้า นะครับ ทีนี้เหมือนเดิม ความกว้างและความสูง เราหามาไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ค่าที่ได้ออกมาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ และแกนนอนก็ยังคงเป็นอายุหรือก็คือข้อมูล ส่วนแกนตั้งก็ยังคงเป็นความสูงนั่นเอง จากนั้นแกนนอนแกนตั้งกลับมาเหมือนเดิมครับ อายุและความสูงของแท่งแต่ละแท่ง โดยที่จะต่างกันตรงนี้แหละครับ พิกัดของแกนนอนเราจะใช้จุดกึ่งกลางชั้นมาช่วยนะครับ สิบแปด ยี่สิบห้าจุดห้า สามสิบสาม และ สี่สิบจุดห้า ลงมาได้เลย แกนตั้งยังคงเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความสูงใดๆนะครับ ทีนี้แหละมาแท่งแรกนะครับ ต้องอยู่กึ่งกลางของ สิบแปด แปลว่าหน้าตาของมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเส้นที่บอกจุดกึ่งกลางชั้นจะอยู่ตรงกลางของแท่งเลย และความสูงก็เป็นไปตามที่เราหามา ส่วนความกว้างตรงนี้จะลำบากหน่อย เพราะเราต้องกำหนดสัดส่วนของความกว้างของแต่ละแท่งให้ชัดเจน เช่น แท่งสีแดงนี้เราอาจจะให้ความกว้างเป็นหนึ่งหน่วย ส่วนหน่วยนี้แล้วแต่นักเรียนนะครับ ในขณะที่แท่งถัดมาจุดกึ่งกลางชั้น ยี่สิบห้าจุดห้า เราเห็นแล้วว่ามีความกว้างเป็น สิบ ซึ่งเป็นสองเท่าของชั้นก่อนหน้า อย่างเช่น ถ้าเราสมมุติว่าแท่งสีแดงมีความกว้าง สอง เซนติเมตร จะได้ว่าแท่งสีเขียวของเราก็ต้องมีความกว้างเป็น สอง เท่า หรือก็คือ สี่ เซนติเมตรนั่นเอง ตามทันนะครับ จากนั้นเราก็ทำในลักษณะเดิม จุดกึ่งกลางชั้น สามสิบสาม ความกว้างเป็น ห้า แปลว่าแท่งนี้ต้องกว้าง สอง เซนติเมตรนะครับ ถ้าเราสมมุติว่า หนึ่ง หน่วยเป็น สอง เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ สุดท้ายนะครับ จุดกึ่งกลางชั้น สี่สิบจุดห้า มีความกว้างเป็น สิบ แปลว่าก็ต้องกว้างเท่าแท่งสีเขียวถูกไหมครับ เพราะทั้งสองชั้นนี้กว้างเท่ากัน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะเหมือนเดิมเลยนะครับ กราฟของเราเหมือนเดิมเลย ทั้งแบบที่สร้างด้วยขอบบนขอบล่าง ทั้งแบบที่สร้างด้วยจุดกึ่งกลางชั้น ตัวอย่างที่สองครับ จากตารางแจกแจงความถี่ของความสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน แปดสิบ คน สร้างฮิสโตแกรมจากข้อมูลนี้นะครับ อ่า เห็นจำนวนอันตรภาคชั้นแล้วดูสบายใจหน่อย จะได้ไม่ต้องสร้างเยอะนะครับ อย่างที่เห็น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มาลองดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่รู้ๆ ถ้าเราคิดเลขเร็วๆ ความกว้างไม่เท่ากันนะครับ มาครับ แบบแรกขอบบนขอบล่าง หาเหมือนเดิมเลยครับ ให้เวลาหาครึ่งนาทีครับ ได้ตรงกันหรือเปล่าจะได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้นะครับคิดเลขถูกกันไหมเอ่ย จากนั้นพอเราได้ขอบบนและขอบล่างก็กลับมาหาความกว้างและความสูงซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยกับเรื่องนี้นะครับความกว้างของอันตรภาคชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดออกมาเป็น แปดนะครับถ้าใครไม่อยากคิดเลขนักเรียนก็นับเลขปกติเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้แปดเหมือนกันแต่นักเรียนก็คิดแบบคำนวณปกติก็ได้นะครับในขณะที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดอันตรภาคชั้นถัดมามีความกว้างเป็น สี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามีความกว้างเป็น สี่ หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามีความกว้างเป็น สี่และสุดท้ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมีความกว้างเป็น แปดนั่นเองเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายความสูงกลับมาเหมือนเดิมหาเหมือนเดิมพื้นที่ก็คือความถี่หารด้วยความกว้างก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ชั้นแรกหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดความถี่ยี่สิบสี่ความกว้างเป็นแปดจะได้ความสูงเป็นยี่สิบสี่หารด้วยแปดเท่ากับสาม ชั้นต่อมาความถี่สิบหกความกว้างเป็นสี่จะได้ความสูงเป็นสี่ ถัดมาครับกว้างสี่ความถี่ยี่สิบอ่ะครูลองพูดสลับกันนะเผื่อเราจะปรับตัวกันได้นะครับได้ออกมาเป็นห้านะครับเพราะต้องนำความถี่ตั้งหารด้วยความกว้างนั่นเองต่อมาความถี่สิบสองความกว้างเป็นสี่ก็จะได้ความสูงเป็นสาม สุดท้ายความถี่เป็นแปดความกว้างเป็นแปดจะได้ความสูงเป็น แปดส่วนด้วยแปดเท่ากับหนึ่ง เรียบร้อยความกว้างมาแล้วความสูงมาแล้วสร้างกันเถอะครับ แต่อย่าลืมสมมุตินะแกนนอนแทนข้อมูลนั่นคือส่วนสูงแกนตั้งก็คือความสูงของแต่ละแท่งที่เราจะใช้นะครับ เราก็สมมุติแกนนอนและแกนตั้งเหมือนเดิมแกนนอนแทนส่วนสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตรในขณะที่แกนตั้งเป็นความสูงซึ่งเกิดจากความถี่หารด้วยความกว้างนะครับจากนั้นเราก็ลงพิกัดของขอบล่างแล้วขอบบนลงบนแกนนอนได้เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองในขณะที่แกนตั้งซึ่งแทนความสูงของเราเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นก็สบายใจหน่อยตรงที่เราไม่ต้องมีขีดจุดห้าขั้นไว้นะครับแต่ครูแถมมาหกด้วยก็ได้อ่าไม่ว่ากันเพราะเอาไม่ถึงแน่นอนแท่งแรกครับอยู่ระหว่างขอบล่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า มีความสูงเป็นสามนะครับก็จัดมาเลยสูงสามต้องได้เป็นแบบนี้นะครับ แท่งถัดมาอยู่ระหว่างขอบล่าง หนึ่งร้อยห้า ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า มีความสูงเป็น สี่ ก็ต้องสูงเท่านี้นะครับ ก็จัดมาเลยครับ อย่างที่เห็นทั้งสองแท่งนี้มีความต่างกันตรงที่ความกว้าง จะเห็นว่าแท่งที่สองสีเหลืองเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับความกว้างของอันตรภาคชั้นนี้ด้วยเช่นกัน ชั้นนี้กว้าง สี่ ในขณะที่อันตรภาคชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีความกว้างเป็น แปด แปลว่าแท่งสีแดงจะมีความกว้างเป็น สอง เท่าของแท่งสีเหลืองนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนเห็นความสัมพันธ์แบบนี้นักเรียนน่าจะกำหนดความกว้างของฮิสโตแกรมแต่ละแท่งจากไม้บรรทัดของนักเรียนได้เองนะครับ แท่งต่อมาครับ อยู่ระหว่างขอบล่าง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มีความสูงเป็น ห้า เราก็จะได้แท่งต่อมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า มีความสูงเป็น สาม ได้ออกมาเป็นแท่งนี้ และสุดท้ายขอบล่าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า ถึงขอบบน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า มีความสูงเป็น หนึ่ง เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ และฮิสโตแกรมจากขอบบนและขอบล่างของข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง เหมือนเดิมจุดกึ่งกลางชั้นมาลองสร้างอีกสักแบบหนึ่งนะครับ อันตรภาคชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า อันตรภาคชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ถัดมาครับ อันตรภาคชั้น หนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ถัดมา หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ได้จุดกึ่งกลางชั้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า และสุดท้าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้ จุดกึ่งกลางชั้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า นั่นเองนะครับ จากนั้นความกว้างและความสูงยังคงเหมือนเดิมถูกไหมครับ เพราะยังเป็นข้อมูลชุดเดิมอยู่ ฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไร ถ้าครูจะนำความกว้างและความสูงมาเขียนซ้ำอีกรอบได้เลย ไม่แสดงวิธีคิดให้ดูแล้วนะครับ และอย่าลืมสมมุติเหมือนเดิม เรารู้อยู่แล้วว่าแกนนอนคือข้อมูล แกนตั้งคือความสูง ก็จัดมาสักหน่อยเดี๋ยวลืมนะครับ แกนนอนแกนตั้งยังคงสมมุติเหมือนเดิม เพียงแต่พิกัดของแกนนอนต้องเปลี่ยนกลายเป็นจุดกึ่งกลางชั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็หามาแล้วก็เขียนตัวเลขและเขียนพิกัดไปได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ความยุ่งยากมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เพราะถ้าไม่เท่ากันเราก็ต้องมาวัดให้ชัดเจน รวมไปถึงพิกัดที่เราลงมาเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางชั้น แปลว่ามันต้องอยู่ตรงกลางของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นๆ ก็ยิ่งทำให้เราลำบากในการสร้างขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าลองทำดูจริงๆจังๆแล้วมันจะไม่ยากนะครับ มาลองดู แกนตั้งเหมือนเดิมนะครับ แท่งแรกจุดกึ่งกลางชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า มีความสูงเป็น สาม ก็จะได้ออกมาเป็นแท่งนี้ เห็นไหมครับ พิกัดของจุดกึ่งกลางชั้น เส้นที่เห็นนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ต้องอยู่ตรงกลางของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดงนี้นะครับ แท่งถัดมาจุดกึ่งกลางชั้น หนึ่งร้อยห้า สิบเก้าจุดห้า มีความสูงเป็นสี่ ก็จะได้แท่งนี้นะครับ อย่างที่เห็นเส้นจุดกึ่งกลางชั้นต้องอยู่ตรงกลาง ต่อมาครับจุดกึ่งกลางชั้น หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า มีความสูงเป็นห้า ได้มาเป็นแบบนี้ และก็เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกแท่ง อย่างที่เห็นเหมือนกับภาพเมื่อสักครู่นี้เลย โดยการใช้ขอบบนและขอบล่าง แต่มันจะมีความสะดวกกว่าการใช้จุดกึ่งกลางชั้นตรงที่เราสามารถวัดได้อย่างชัดเจนว่าแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราจะใช้สร้างเนี่ยจะมีความกว้างเป็นเท่าไหร่ โดยใช้ไม้บรรทัดของเราได้ แต่ในขณะที่แบบที่ใช้จุดกึ่งกลางชั้น นักเรียนต้องวาดให้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีความกว้างเท่ากันด้วย ถึงจะถือว่าเป็นฮิสโตแกรมที่ถูกต้อง และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของฮิสโตแกรมที่มีความกว้างของข้อมูลในแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน ถือว่าครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนแรกของการวิเคราะห์ข้อมูล คือนำข้อมูลมาจัดเป็นหมวดหมู่ โดยการแจกแจงความถี่ของข้อมูล เราศึกษากันแล้วโดยการใช้ตารางแจกแจงความถี่และการใช้กราฟ ซึ่งวันนี้ครูยกเรื่องฮิสโตแกรมมา ต่อไปในครั้งหน้าเราจะมาเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่คนที่เรียนสถิติจะต้องทำได้ นั่นคือการคำนวณนั่นเอง เราจะมาลองคำนวณกันดูว่าการหาค่าที่เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเนี่ยจะยุ่งยากสักแค่ไหน ใครที่เคยเรียนมาแล้วอาจจะลองทบทวนกันดูก็ได้นะครับ ว่าตรงกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน